ต้องขอบอกว่าแขกรับเชิญของเรา
ใช่แซ่บมากสุดแซ่บนะคะ
อาทิตย์เออ
วันนี้พร้อม
คำถามเพียบ
ตาซุปตา
เคลียร์เคลียร์ปัญหาที่สังคมตั้งคำถามไว้นะคะขอ
อืม
แล้วก็
ต้อนรับ
อาจจะพูดอะไรอีกปะ
จะบอกว่าคำถามที่ถามเขาเนี่ยคุณผู้ชมเหรอส่งมาเอง
ครับพี่
เราไม่ได้
ใช่
ใช่
คิดเองนะคะ
เออนะครับ
เราไม่ได้คิดเองนะคะ
ใช่ค่ะขอต้อนรับคุณนาธานโอมานค่
ตามสคริปต์
ค่
ะ
มาแล้วครับนี่เชิญครับคุณนาธ
ะ
คุณนาธาน
าน คุณนาธานครับ
เร็วครับ
มา
มาครับอย่าช้าครับ
มาอ่า โอเค
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตลอดเวลา
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
เลยเลย
เอ
เชิญ
อ
ก็เขาบอกให้แรงๆผมกุ๊บกิ๊บไงเข้าใจว่า
ค่ะนั่งเลย
กินไม่แรง
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะกินสวยๆไม่
นี่นั่งโมไซค์มาไม่ได้คิ้วดกเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่
แจ๊ค
เราเราได้ทราบข้อมูล เราเราได้ทราบข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วจากปากคนสนิทของคุณนะแต่ที่เราเชิญคุณมาในวันนี้เพราะว่าอยากจะรู้จากปากของคุณเองเลยว่า
เออ ใช่
เรื่องความรักระหว่างคุณกับว่าที่เจ้าบ่าว
อืม
นะฮะเรื่องราวเป็นยังไงคือเอาตรงๆจริงหรือหลอกลวง
โอเค
ก่อนถามเรื่องความรักขอแซวเรื่องนี้นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่า คือเรื่อง
ผมเนี่ยได้ไปเห็นชุดเขามาที่เขาไปดินเนอร์ไปทานข้าวมา
ครับ
คุณอยากเห็นชุดเขาไหมฮะนี่ฮะ
อยากครับไหนฮะ
ผมถามคุณนิดนึง
อ๋อ
เฮ้ย
คุณแต่งเป็นผีนางชฎาเหรอหรืออะไร
อ่า
ก็จริงๆแล้วคือได้แรงมัน
คุณดูละครนางชฎามากไปเหรอหรืออะไร
คือตอนแรกใส่ใส่ชฎาจะกินข้าวซึ่งดูธรรมดาไป
เออ ค่ะ
เออ
แล้วก็จะได้แบบว่าแต่บางทีก็อยากจะเป็นกินรีเหมือนกันแต่ก็แต่ก็คิดอยากว่าอยากเป็นมักกะรีผลก็เลยอยู่ใกล้
ครับ
เรามารวมกัน
ต้นไม้ แล้วก็เลยแบบอุท่าไหนดีก็ตั้งท่าหลับเลยละกันก็จะได้เป็นได้ทุกอย่าง
นี่ไงชุดดินเนอร์เขาใครกล้าแต่งบ้างเอาตรง
นาธานไปกินดินเนอร์ที่ไหนอะที่ไปไปที่ไหนอะ
ไม่มี ที่วิลล่า
แล้วคนไม่ตกใจอ่ะ
วิลล่าขอบแผงม้าที่วังน้ำเขียว
อ๋อ
ค่ะ
พี่จักไปวังน้ำเขียวเลยเหรอ
ต้องขอบ ถูกต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็พนักงานวังน้ำเขียวด้วยแล้วก็น้องแฮกด้วยที่อำนวยความสะดวกในการแต่งเป็นปีศาจอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่มีใครกล้ามาเลยนะ
แปลกหนูว่าตรงๆหนูไม่เคยเห็นพี่เขาเลย
แปลกดีนะ
จริงป่ะ
เออ
นี่ครั้งแรก
ตั้งแต่เข้าวงการ
ตั้งแต่เข้าวงการนี่ครั้งแรก ภาพสุดท้ายที่หนูเห็นคือ ภาพแรกที่
คือ
ว้าย
เขาเข้าวงการ
คือภาพ
เราเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องแล้วแบบ
อ๋อ
เขาหล่อเขาเป็นลูกครึ่งนะเขาเป็นลูกครึ่งไง
เราชอบไงตอนนั้น ตอนเนี้ยเราแบบในใจเราแบบเดี๋ยวก่อนพี่เขามาไกลมากเลยอะ
นาธานนี่มีวิวัฒนาต้องใช้วิวัฒนาการ
เออ
ไม่ใช่พัฒนาการนะ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
คล้ายๆเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความรักเลยแล้วกันผมถาม
อะไรนะ
อ่า
ว่าคุณนาธานเนี่ยกับคนรักเนี่ยเริ่มต้นความสัมพันธ์ยังไงครับ
เดี๋ยวจะมีภาพประกอบด้วย
ก็จริงๆแล้วคือรู้จักกันรู้จักกันก่อนตั้งแต่
ไหนขอดูหน้าแฟน
ดี ทู บี แล้วตอนนั้น
บี ทู บี เลยเห
ฮะ
ดี ทูบี
รอพี่
คอนเสิร์ต
ตอนนั้นตอนคอนเสิร์ต ดี ทู บี ที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ที่นั้นคือเขาเป็นเหมือนกับแฟนคลับปกติ
เป็นคนเป็นคนไทย
ไปเล่นทางใต้ เป็นคนไทยไปเล่นทางใต้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจออีกทีนึงก็คือคือเหมือนกับตอนนั้นคุยกันไฮไฟ
ครับ อืม
ไฮไฟปกติแล้วก็
ไฮไฟว์ใช่ไหม
ใช่ซึ่งยุคนั้นแล้วก็ทีนี้เราก็คุยคุยกันเสร็จแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนที่ทันจะติดคุกแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
ทางนั้นเข้าเรือนจำแล้วตอนนั้นก็คือเริ่มแบบอุ้ยเจอกันในงานการท่องเที่ยวที่พัทยา
ครับ
แล้วฉันก็เลยแบบอุ้ยเจอแล้วเหรอคือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบเป็นเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขา
ค่ะ
ค่ะ
ชอบเพราะตัวใหญ่อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เลยคุยคุยแต่บอกว่าเออแบบ
อ๋อ
ก็คุยอันนั้นอันนั้นครั้งที่สองครั้งครั้งสุดท้ายก็คือคุยหลังหลังจากเราติดออกจากคุกออกจากเรือนจำ
นี่พูดเหมือนเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ ติดคุก
อืม
ใช่เพราะเรายอมรับไงเราติดคุก
ออกจากเรือนจำ
อ่า
ซึ่งแบบติดคุก
ตอนนั้นติดดานไหม
แซ่บมากแต่ก็เอาแหมก็บอกที่นี่ที่แรกเลย
ก็นั่นแหละก็ติดดานไหมจำได้ไหม
นานอยู่ก็ประมาณ แปดเก้า เดือน
ครับ
อ๋อ
ครับ อ่า
แล้ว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 คบกันนานแค่ไหนคะ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็มามามาเจออีกทีก็คือเจอที่เจอที่พัทยาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้คุยกันคุยนู่นคุยนี่กันแล้วเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เราเป็นเราเป็นสาวๆเราเป็นตัวจริงเราเป็นเกย์เอาชัดเจนอ่ะดูดูดูปลอดภัยกว่าตอนเป็นเมื่อ
ค่ะ
ครับ
ก่อนเพราะเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนดูแบบเล่ห์เหลี่ยมเยอะดูเป็นนางมารดูนางโจรที่แสบที่สุด
อืม
ตอนนี้เปิดเผยเลยตอนนี้เปิดเผย
ดู เลวอะไรอย่างงี้เออนี่ก็เลยแบบ นี่ก็เลยก็ก็เลย
จริงแล้วเป็นคนตลกนะเนี่ย
ก็เลยคุย
คำว่านางโจรเลยอ่ะ
จริง คิ้วยังหาเลยอะคิ้ว
ก็เลยคุย
คน
อะ
เออคิวพี่
ตลกอ่ะ
เออเพราะทุกคนไม่สนใจคือคือ
ฮามากเลยอ่ะ พี่สักเหรอหรือว่าไงคะ
เวลาเราไปเดินห้างไม่มีใครสนใจคุณพี่ทุกคนสนใจคิ้วทุกคนก็จะลืมด่าคุณพี่ทันที
เหรอ โชว์แหวนด้วยสิ
นี่นี่โชว์แหวนโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แล้ว
แหวนมั่นเหรอ
โชว์แหวนหน่อย
แหวน
แหวน
แล้วแล้ว
เพชรเหรอ
มั่น
แล้วแล้วแฟน
ชูไว้ชูไว้
แจ็
แฟน
ชูไว้ชูไว้
คจัดดิของจริง
แฟนนี่เป็นเป็นเป็นคนดัง
เดี๋ยวให้กล้องจับหน่อย
เป็น
ของภาคใต้
นี่
เป็นคนดังของเป็นนักธุรกิจของภาคใต้
อย่างนี้ป่ะ เป็นนักธุรกิจเลย
คือพ่อเขาพ่อเขาจะทำธุรกิจทำเรือยอชต์ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รังนงรังนกอะไรเงี้ย
อื
จริงเหรอพี่แล้วพี่คบกันนานแค่ไหนถึงได้ตกลงว่าจะแต่งงานกัน
ม
ประมาณหลังจากออกเรือนจำแล้วแล้วก็น่าจะ ปีครึ่งปีครึ่งแล้วเราก็ได้ได้แบบคุยกันแล้วก็
ค่ะ
เออ
จนจนจนไปนอนที่บ้านเขาไปไปรู้จักที่บ้านกัน
แฟนแฟนเขาอยากให้เราเปลี่ยนคิ้วไหมหรือว่าแบบนี้ดีแล้ว
อืม แจ็ค
ก็อืมก็คือจริงๆแล้ว
พี่สักหรือเปล่าหรือว่ายังไงอันนี้หนูสักแล้วพี่ทำอะไรทำไมมันถึงมันขนาดนี้
ไม่ได้สักพี่ไม่ได้สักอ๋อคือมันเหมือนจริงๆแล้วคือเป็นคนคิ้วเยอะอยู่แล้วแต่คิ้วสีอ่อน
คิ้วโดก
เออ
นึกว่าเป็นเทรนด์
แล้วก็
เป็นคิ้วสีอ่อนแล้วก็ใช้
เพราะว่าเขามีเทรนด์หกมิติใช่ไหม
อันนี้คิ้วหกอะไรครับ
ใช้น้ำมันน้ำมัน
อันนี้เอ
อันนี้น่าจะสิบแปดมิตินะ
่อ เออ
ใช่ค่ะ
คูณสองเลยเหรอโอ้โห
อันนี้สิบแปดมิติได้
อย่างนี้คุณฟิต
คุณผมแนะนำคุณฟินนะ
พี่อ๋อพี่ปัดเอาเหรอคะ
อย่างนี้คุณ
เออ
ปัด
ฟลินสโตนตกงาน
หนูขอดูใกล้ๆ
เอา
เลยนะเนี่ย
ได้ปะ
ตกงานครับ
โอ้สิบแปดมิติมาแรง
อ๋อ
เอา
ปัด
มาก
ตรงถ้าคุณเปิดร้าน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิ้วคุณรวย
เขาเขาถามนิดนึงระหว่างที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย
โอ้
อืม
อ่า
บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่า
อืม
ไม่ชินชินพี่วู้ดดี้เพราะว่าตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ไหมเพราะว่า
ชินเลยเหรอใช้คำว่าชินเลยเหรอพี่
เขาโอ้ยถ้าเขาไม่ด่าสิแปลก
คือตอนแรกนี่ต้องขอบอกว่าตอนที่คุณเปิดตัวว่ามีแฟนใช่ไหมทุกคนให้ความสนใจมากว่าเขาคือใครโดยเฉพาะสื่อก็ถามว่าเอ๊ะ
ใช่ ใช่
อาจจะสร้างกระแสเพื่อจะได้เป็นข่าวหรือเปล่าคนก็เหนื่อย
โอ้
จริง
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เปิดตัว
ครับพี่
ๆอืม
และก็เลยถามว่าที่เปิดเนี่ยเพราะว่าต้องการให้คน
เพราะว่า
คิดว่าเราพูดความจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นคือที่หนึ่งเพราะว่าเคยทันเคยสัญญาพี่วู้ดดี้ไว้บอกว่าเราเป็นขยะที่อยู่ๆก็มีคุณค่ามีมูลค่าขึ้นมาเป็นเพชรซึ่งจริงแล้วก็ทำเป็นขยะจริงแต่คือเป็นขยะของของของโซเชียลแต่ฉันก็มีคุณค่าของตัวเองเหมือนกันอย่าอะไร
ครับ อืม ครับ
เอ
อย่างงี้
เออมีสายด้วยมีสาย
ฉัน
อ
ด้วยนะมีสายด้วยนะ
ทำงานฉันเป็นบิยองเซ่บ้างเรียกบ้างไป
อย่าไปพูดอย่างนั้นคุณไม่ใช่ขยะ
ไม่ไม่คือเรา
เออไม่มีใครว่าแบบนั้น
เออ
เราเราเราจะจริงๆแล้วคือการที่เราตกต่ำมากหรือว่าเราใครก็ได้ที่แย่มากเนี่ยท่านอยากจะบอกว่าแบบเราอย่าดูถูกตัวเองแต่ว่าเราพูดเล่นๆได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเราแบบยิ่งเขาด่าเราเท่าไหร่ยิ่งมีแรงฮึด
เลย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเวลามาออกที่นี่ทีไรก็คือคนด่าประมาณเก้าสิบ
อืม
เก้าสิบเลยเหรอ
ชมเสียสิบแล้วก็มึนอีกอีกสองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรโอเคอยู่
ครับ อ่า
ไม่คือคนให้
แต่ว่าดีที่ออกที่นี่ที่มีชมบ้างถ้าออกที่อื่นก็คือด่าหมดนะครับนะฮะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าคำถามจาก
ถูก
Facebook ไม่เอ่ย
คำถามที่แบบแฟนคลับถามมาดีกว่า
อ่ะมา คำถาม นี่มีคนส่งเข้ามานะคะเขาถามว่า จ้างมาเป็นแฟนหรือเปล่าคะ
ไม่มีตังค์จ้างขนาดนั้นหรอกถ้าเป็นเมื่อก่อนโอเคแต่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มใหม่อ่ะไม่มีใครกล้าเล่นกับนาธานเลยเซตอยู่หลายเรื่องอยู่เล็กทูก็แบบว่าโดนจับได้หมดทุกอย่าง
ทำลำปาง ครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้แบบว่าตอนนี้ก็คือแบบตอนนี้เราเป็นเราเรามีหน้าเรามีงานมีการเราเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะเริ่มต้นใหม่มันต้องใช้เวลานิดนึง
พี่ทำงานอะไรคะเฮ้ยหนูขอโทษหนูไม่รู้
พี่เป็นเอ่อเป็น product manager ของนิคมสมุทรสาครแล้วก็เป็น เป็นผู้จัดเออเป็น director ของโรงแรมโนอาที่สมุทรสาครสมุทรสงครามหัวหินประจวบใครที่อยากจะไปเสียตัวก็แวะไปได้นะคะเพราะเป็นโรงแรมม่าน
อือหือ โอ้
โอ้โห
รูด
ดูตอบแบบมั่นใจเนาะไม่เป็นสคริปต์เลย
จริง
เออ
เนาะนะครับ
ไม่มันก็คืองานที่บริสุทธิ์อะแล้วเราไม่ได้แบบไปนั่งตอแหลแล้วไอ้อะไรอย่างเงี้ยไปนั่งแบบ
อ่าอ่า
เออ
ค่าแต่อย่างนี้คือแบบเราเราภูมิใจที่เราได้ทำงานจริงๆเป็นเงินเดือนน่ะ
ผมเสียใจที่ผมฟังเพลงคุณตอนนั้น
ทำไมล่ะแจ็ค
ไม่
คุณตอบเยอะไปอ่ะ
แจ็ค
ไม่
ผมเสียใจ
แจ็ค
เสีย
มาก
แจ็คแจ็คแจ็ค
คุณน้อง
ภาพคุณที่หล่อๆ
แจ็ค
พวกเราเป็น
คนเราก็มีทางเลือกในชีวิตอย่าไปว่า
ถูก
โอเคโอเค
ใช่ไหม
ขอพี่เป็นตัวเองเถอะไม่งั้นจะน่ากลัวน่าจะเสียตังค์ใช่บอก
ไม่แต่ นี่
อ่ะ
แต่แต่เกด
ให้
คำถาม
บอกว่าอะไรรู้ป่ะจนชอบเขาตอนนี้มากเลยอะ
เออ
ดูแบบเป็น
โอ้ยผมว่า
ดู
เป็น
นี่ก็ชอบ
เป็นตัวเอง
อะไรที่มัน
ธัญญา
ของตัวเอง
หนู
จริงใจ
มากตื่นเต้นเหมือน
หนูยังล้าง
อ่าอ่า
กัน
หนูยังล้างภาพคนนั้นไม่ออกเลยอะ
ชอบธัญญายังไงเล่าให้ฟัง
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับตั้งแต่เด็กตั้งแต่เราเรียนเซนตั้งแต่ไม่เสียตัวคือตอนนั้นนางก็มาแบบจริงๆชอบธัญญามากธัญเรศนำมาลงแบบโอ้ชอบมากแล้วคือถึงขั้นแบบก็สนิทกับชาชาไง
อ่า อ่า
ใช่ใช่
ครับพี่
ตอนนั้นไปอยู่ชาชาก็ไปอยู่บ้านแม่ของชาชาแล้วอุ้ยตายแล้วน้องชาชาเจอหรือยังเจอพี่ธัญญาหรือยังเขาก็
เออ
เออ
phone in คุยกันตอนนั้นนางยังไม่มีแฟน
อ่
อ่า
ก็บอกว่าตายแล้วชอบธัญญามากแต่ก็คือกึ่งกึ่งอยู่
า จะจีบเหรอตอนนั้นอะ
ตอนนั้นจะจีบจริง
ไม่เพราะว่า
ตอนนั้นจะจีบนาง
อามาบอก
อ๋อจะเล่นดนตรีไทยเหรอหรือว่าไง
อามาบอกว่านาธานขอเบอร์
ไม่ไม่ตอนนั้นยังแบบยังอายไม่กล้าบอกเพราะว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องบังคับตัวเองจนจน
หรือว่ายังไม่ค้นพบตัวเองตอนนั้น
ไม่ค้นพบตอนนั้นยังไม่
กิฟ
อ๋อ
ค้นพบ
กิฟพูดบ้างสิทำไมหน้าเหวออย่างเงี้ย
ไม่กำลังแบบประมวลภาพอยู่ไม่เคยเจอ
เฮ้ย น้องกิ๊ฟเราเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรเราโอเค
ครั้งแรกค่ะพี่ ก็เป็นคนตลกเลยเนี่ยชอบอ่ะ
คืออย่าง คืออย่างนี้คำถามต่อมาจาก Facebook ตื่นมาคุย
โอ้ยตายละ
อ่า
คุณผู้ชมถามมาแรงนิดนึงนะ
โอเครับได้
อยากถามว่าใช้หนี้ที่ติดเขาหรือยัง
โอ้โห
ก็จริง
ใช่ไหมคะพี่
จริงๆแล้วเราเราติดคุกแล้วอะถ้าตามกฎหมายก็คือเราไม่เราคือเราไม่ต้องใช้เขาแล้วแหละแต่ด้วยสามัญสำนึกรักสันดานแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องให้ก็จะก็คือคุยกับแฟนแล้วก็ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพอจะแต่งงานเราจะให้เขาเพราะเพราะท่านเคยสัมภาษณ์แล้ว
ให้ไหมคะ เพราะแฟนพี่รวยนี่ใช่
เยอะไหมอะคะจำนวนเงิน
แฟนรวยแต่แต่บางคนก็มาด่าด่านี่เดี๋ยวทำไมต้องกินข้าวริมถนนเวลาโพสเฟซบุ๊กแล้วต่ำจนก็
และ
ก็แฟนรวยไม่ใช่ตัวเอง
จำ จำนวนเงินนี่เท่าไหร่อะคะที่ติดอยู่
เยอะไหม
เออประมาณหกเจ็ดแสนบาท
โอ้ยบอกให้แฟนพี่ใช้ไปเถอะ
อืม
ใช
เออ
มันจะได้ไม่ต้องคนจะได้ไม่ต้องมา
่
หกเจ็ด
ว่าแล้ว
อ๋อแฟน
แสนเคลียร์ไปเลย
เนาะ
ทั้งเจ้าของอะไรนะแฟนเจ้าของอะไรนะ
เคลียร์ไปเลยจะได้ไม่ต้อง
เจ้าของรีสอร์ท
รังนก
เจ้าของเจ้าของทำธุรกิจระยอทำอสังหาริมทรัพย์ที่กระบี่ภูเก็ตอะไรหลายที่
เออ นี่หนูคำถามของกิ๊บดีกว่าอันนี้กิ๊บไม่ได้ถามเองนะพี่ขอโทษนะคะเขาถามมาบอกว่าช่วยแรงมาก
เออแปดแสน
โอ้ยแรงมากเลยคุณเบิร์ต
เมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิดพี่คืออะไรอ่ะพี่บอกเขาสิ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นแล้วก็เลยจะบอกว่าถ้าหล่อนไปผุดฉันก็ผุดเหมือนกันไปขุดคู่กันแหละค่ะ
เออ
เออตายคู่แล้วกัน
แรงมาก ก็คือแล้วเขาหมายหมายความว่าอะไรอ่ะจะไปผุดไปเกิด
ก็คือประมาณว่านางนางคือนางบอกว่าแบบรำคาญมากมีแต่ข่าวอีนี่อีนรกนี่อะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็โอเคมากเพราะเรารู้สึกว่ามันยิ่งเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้เรารู้สึกแรง
อ๋อ
ตายแล้ว
มีมี
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิด
เละแล้ว
แรง
ว่าอีกอีกไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยเขาค้นพบว่าเรื่องของผู้ชายที่ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย
เละ
เป็นเรื่องปลอม
อืม
เป็นเรื่องปลอมทำไง
ทำยังไงอ่ะ
ก็อืมจริงๆแล้วเรามันเป็นเรื่องจริงของเราไงแล้วถ้ารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเออตัวเราเองเรารู้ว่าเราทำอะไร
ครับ คุณสามารถออกคู่กันได้ไหมเมื่อไหร่
เพราะท่านท่านท่านเตรียมไว้แล้วว่าท่านมีรายการติดต่อมาเยอะมากรายการออกคู่
ทำไมพี่ไม่วันหลังมาแล้ว FaceTime ให้เราดูหรือว่าเอามาออกคู่เลยอ่ะ
ก็จริงๆแล้วก็มันมันมีคิวไงไม่งั้นพี่มีอันมาขนาดนี้แหละคุณน้อง มันก็ต้องมันนิดนึงสิไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆไหนๆเปิดก็ด่าไม่เปิดก็ด่ากู
อยากรู้
และเราและเราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คู่ไหมครับ
แต่งก็ด่าอะไรอย่างงี้เชิดใส่ มีสิคะเพราะว่าสำรับปากไปกับทีมงานแล้วชาวดูดีสุดฤทธิ์ไอ้วู้ดดี้เกิดมาคุยจะตีฟาร่ายาวถึงสิบเมตรเลย
โอเค เออ เออ
โอ้
โอ้ย
จริงเขาสะใจมากเขาอยาก
เอาแล้ว
นี่นี่นี่เปลี่ยนไปจริงๆนะ
ไม่แต่จริง
แล้วเขาบอกว่าแต่แต่สิ่งที่เราได้ยินมาแล้วแล้วก็คุยกันเมื่อเช้าในห้องแต่งตัวก็คือ คุณได้บอกกับแฟนคุณหรือสักประกาศหรือเปล่าว่า ตอนนี้คุณเครียดมาก เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะเชิญใครมางานแต่งงานคุณ ระหว่างบิยอนเซ่หรือเลดี้กาก้า
ๆที่บอกว่าจะให้มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงปะเนี่ยพี่พี่พูดเล่นปะเนี่ย
อ๋อ จริง เพราะไม่เพราะ ตอนนั้นคือด้วยความที่ดูคอนเสิร์ตมารูน Maroon Five นิดนึงนะคะไม่เกี่ยวค่ะ <laughs> ดูคอนเสิร์ต Maroon Five ค่ะแล้วก็เฮ้ยดูดูนี่ดูใน เอ็ม วี ของเขา
อือหือ
อุ้ย เอ็ม วี เลิศมากเลยอ่ะจ้างแบบ
ที่เขามาร้อง
Maroon Five มา
ชูก้า
มีชู
เซอร์ไพรส์
เพลงเนี่ย
ก้า
อีนาธานก็เลยมโนขึ้นมานิดนึงฉันเอาฉันเอาบิยองเซ่แล้วก็ถามแฟนแล้วก็ถามแฟนว่าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบบิยองเซ่ไม่รู้จ้างเท่าไหร่เนี่ยแกบอกว่าต้องถามต้องถามเบียร์สิงห์ต้องถามพี่ตอดต้องถามบอกว่าเขาเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราก็แบบ
เอาสรุปพี่มโน อ๋อ
ก็เลยโพสเล่นๆฮาๆซึ่งอะไรที่โพสเล่นเขาก็จะด่าแล้วก็เชื่ออันไหนที่พูดจริงไม่มีใคร
อ๋อ อ๋อ
เอาหนี้ก่อนเอาหนี้แปดแสนก่อนเดี๋ยวค่อยบียองเซ่
เชื่อ โอ
เออ
เอาห้นี้แปดแสนก่อน
สรุปสรุปสรุปแต่งเมื่อไหร่สรุปแต่งเมื่อไหร่
คิดว่าคงจะคือคือทางทางทางแม่อยากให้แต่งปีนี้แต่ว่า
ครับ
บอก
ทางทางทางพ่อยังต้องรอ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่จะจดทะเบียนด้วยเหรอคะที่ต่างประเทศเหรอคะ
อาจจะปีสองปี
เออจะบิน
ก็
Love Wins เหรอ
ไปนี่
ก็จริงๆอยากจดทะเบียนนะ
ที่ไหนอะคะจะไปจดที่ไหนอะ
คือเขาเขามีพาสปอร์ตฝรั่งเศสด้วย
ครับ
อ๋อแอล
อืม
เอ ไงร้อยเอ็ด
และแล้วบินบิน
แต่ว่ามันก็มีเรื่องเยอะไงเพราะว่าต้องไป
อ๋อไม่ใช่
ไปแล้วจดได้เลยเหรอ
อยู่นู่นนี่นั่นท่านก็ไม่รู้หรอกแต่ทีนี้ทางคือทางเขาต้องเขาต้องมีการส่งมาการสอบอะไรเยอะหลายขั้นตอนอ่ะ
อือหือ
มันก็เป็นการแบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดเมืองไทยสามารถจดได้ก็จะจดที่เมืองไทย
อยากให้ยืนยันนิดนึงว่าสิ่งที่พูดมาช่วงที่แล้วเป็นเรื่องจริงหรือหรือถ้ามีอันไหนที่โกหกเมื่อกี้บอกเราเลยเราจะได้เคลียร์
อ่าเดี๋ยวหยิบโพยก่อนไม่มีพูดเรื่องจริงเพราะว่าไม่คือจริงๆแล้วคือไม่มันไม่อยากโกหกแล้วมันหมดเวลาโกหกของอินาธานแล้วเพราะว่าพูดเรื่องจริงแล้วก็อีกอย่างนึงคือแบบก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายเพราะว่าพูดเรื่องจริงคนก็ด่าไม่พูดเรื่องจริงคนก็ด่าเพราะว่าก็ชินอ่ะ
เออ ครับ อ่ะ เปิดตัวแฟนใหม่แล้วนะครับเรียบร้อยอย่างเป็นทางการชื่อ
ไม่พี่พี่พี่
ว่าคุณคุณ
Love Wins คืออะไรคะ
แฟนอะไรชื่อแฟน
แฟนชื่ออะไรคะ
พี่เชนนะพี่เชน
พี่เชน
คุณเชน
พี่เชนไม่เมื่อกี้ช่วงเบรกโฆษณานาธานบอกว่าอะไรนะโกหกจนเมื่อยหน้าแล้ว
อ่ะทัว
ยังไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนฉันโกหกจนเมื่อยหน้าแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้
เออ เอ
เออตอนนี้
อ
ย
เลยขี้เกียจโกหกแล้ว
ตกลงถ้าแต่งงานบอกด้วยนะแต่งงานบอกเลยนะ
แต่งแน่แต่งแน่
อะไรนะ
แต่งงานบอกด้วยนะ
แต่งแน่นะ
แต่งสิก็ต้องเชิญสิเพราะมี
ผมไปพี่ผมรักพี่ผมไป
<laughs> ก็ต้องเชิญให้ไปด่าค่ะว่าเพชรไปเดี๋ยวก็จะได้ไปกัดเพชรต่อเพชรปลอมอะไรอย่างงี้
ไปเลยอ่ะ
พี่อะไร
จริงเหรอเซ็ต
อ่ะก็ถือว่าเช้าวันนี้
งง
อ๋อหมดแล้วเหรอไม่พูดเลยอ่ะ
เราก็ได้หัวเราะมีความสุขกันไป
Love Wins ไงเขา
นะฮะเออ
โอเคยินดีด้วยนะครับ
อาจจะรักกันจริงๆก็ได้คนเราต้องให้โอกาสคน
เออ
ถูกต้อง
นะเออรอดู
ครับอ่า
พี่เขาน่ารัก
ต่อไป
เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็วอ่ะ
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะ